วิธีเข้าถึงธรรม ถ้าคนทั่วไปที่ยังต้องทำงานเลี้ยงชีพ ไม่ค่อยมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่วัด อยากให้กรุณาชี้แนะว่ามีวิธีเข้าถึงธรรมได้ง่ายๆอย่างไร อันจะเป็นหลักการตีกรอบไว้ไม่ให้เราหลุดออกไปนอกทาง คือให้ปฏิบัติธรรมในอาชีพหรือการงานนั่นเอง คืออย่าแยก อย่าแยกแยกการปฏิบัติธรรมออกจากการงาน อย่าแยกการงานออกจากการปฏิบัติธรรม ถ้าทำได้อย่างนี้ แม้จะไม่มีเวลาไปฟังธรรมที่วัด ก็ปฏิบัติธรรมได้อย่างสม่ำเสมอ ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด หมายถึงหน้าที่ที่ชอบธรรม การปฏิบัติธรรมเป็นของไม่ยาก ถ้าเราหมุนใจให้ตรงต่อสัมมาทิฏฐิ มรรคมีองค์แปดข้อคือการเดินตามทางที่ถูกต้อง